ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันพฤหัสบดีที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเรามาดูกระดานใหญ่กันเลยนะคะดวงดาวเรียงกันนะคะจับคู่กันอย่างสวยงามอาจารย์แบ่งดาวออกเป็นสี่กลุ่มนะคะอ่ะดูจอนี้ก่อน ห้าศูนย์ สามเก้า หนึ่งสี่สอง แล้วก็หกเจ็ดแปดนะคะห้าศูนย์ สามเก้า หนึ่งสี่สอง แล้วก็หกเจ็ดแปดนะคะดูดีๆนะเราก็มาดูว่าเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีพฤษภนะคะดาวที่กุมลัคนาคือพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระมฤตยูห้าศูนย์นะคะโดยมีดาวพระอังคารโยกหน้าตอนที่ดาวพระอังคารโยกหน้าเนี่ยรอมานานแล้วนะคะสามห้ากับสามศูนย์เนี่ยระวังให้ดีๆนะคะดาวพระเกตยิงมุมปลายหอกไปที่ดาวพระราหูและดาวพระมฤตยูและดาวพระพฤหัสบดีอันนี้โอกาสที่จะเป็นไปได้เลยนะ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด นะคะแล้วมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเนี่ยกุมกันอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่กุมลัคนาก็ระวังหนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้านะคะดาวพระจันทร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์สองเจ็ดแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยไปกุมกับดาวพระศุกร์หกเจ็ดระวังดีๆนะตัวเดียวและสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหูที่นำหน้าอยู่หกเจ็ดแปดดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูนะคะหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดหกนะคะและดาวพระราหูก็โยกหลังแก่ลัคนาแปดศูนย์แปดห้ามีแค่นี้เองนะคะพอจะจับดาวได้ไหมคะอาจารย์สรุปให้เลยนะคะห้าศูนย์ หนึ่งสี่ หกเจ็ดนะคะแล้วก็โยกหน้าสามศูนย์ สามห้า แปดศูนย์ แปดห้าเลือกเอานะคะแล้วก็ราศีทวารสามเก้า เก้าสอง สองสาม สามเก้า เก้าสอง สองสามเราก็มาระวังสองหก สองเจ็ดแล้วก็แปดหก แปดเจ็ดนะคะแต่ชุดเนี่ยเป็นชุดที่น่าสนใจและรอมานานแปดศูนย์ แปดห้า สามศูนย์ สามห้านะคะมีแค่นี้เองพอจับได้นะสามศูนย์ สามห้า แปดศูนย์ แปดห้า สามเก้า เก้าสอง สองสามแล้วก็หนึ่งสี่อาจจะเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าสี่ก็ได้นะเขาโยกถึงกันแล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดอันนี้ดูโยกแล้วก็สองแปดนะคะสองแปด แปดสองนะคะแล้วก็แปดเนี่ยระวังให้ดีนะแปดศูนย์ แปดห้านะคะมีแค่นี้เองสำหรับหนังสือดาวใดเด่นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ใครยังไม่ได้รับนะคะ ไลน์มาบอกอาจารย์เลย และถ้าจะเน้นที่ดวงดาวเนี่ย เราไปดูของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นะ เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์เน้นนี่เลย ชัดเจนดี ห้าศูนย์สามเก้า หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สี่สอง นะคะ แล้วก็ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกแปด เจ็ดแปด นะคะ ก็ระวัง แปดห้า แปดศูนย์ ด้วยนะคะ มีแค่นี้เอง ก็ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี มีความสุข ถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ